สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้านะคะ พบกับช่องท้าวอาทหัวหญ้าเกษตรนะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนมาเก็บเห็ดปวกกันค่ะ
มันคือเกิดยามนี้วะ
มันหลา มันส่งท้าย
คนดู ดู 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 ดู
ฝนมันตกส่งท้าย เปิดเลย เขาถ่ายแล้ว ส่งท้าย
มาเก็บเห็ดกันนะจ๊ะ
อันนี้มัน
น่าเห็ดออกอีกแล้ว กำลังอันตูม เยอะมาก ดินแข็งนะคะ นี่ เห็ดปวก เห็ดปวก เนี่ยกำลังอันโผล่ขึ้นมานะคะ ดินเริ่มแห้งแล้ว เอาไปเลย ดิน โอ้ย กำลังน่ารัก มาเก็บเห็ดกันนะคะ เขาก็เห็นเมื่อคืนนี่สิบ่ นะคะ เบิดแล้วเนาะ อัน โอ้ย ออกรอบนี้ก็หมดแล้วนะคะ น่าจะส่งท้ายนะคะ เห็ดปวกของปีนี้นะคะ นี่ อยู่หม่องเก่านะคะ อยู่ข้างรั้วของเราเอง ดินก็แห้ง โอ้ยเนี่ย ดู
กินได้บ่ ต้องเอาขั่วอะไรมาจิ้มบ่
โอ้ย
จิ้มง่าย
ค่ะ ช่วงนี้อันฝนบ่ค่อยตก ฝนเซาตกแล้วนะ สองสามมื้อมานี้นี่ เออ เขาเห็นอยู่ โอ้ กำลัง คันแม่นอัน เบิ่งบ่คักนี่บ่เห็นเด้นี่ ว่าใบไม้มันปก แล้วก็หอยกินนี่ เห็นบ่นี่ คนดู เอ้า ทุกคนดู นี่นะคะ เนี่ย เห็นบ่นี่ แบบนี้นะคะ ใบไม้มันปก มันกำลังอันพ่นขึ้นมาจากดินนะคะ เห็ดกำลังเกิด จะโผล่ขึ้นมาจากดินนะคะ แต่ว่าอันนี้เราก็เพิ่งเห็นเหมือนกันนะคะ ดินเริ่มแข็งแล้วนะคะ นี่ ดินเริ่มแข็งแล้วก็ดินเริ่มแห้ง ช่วงนี้ฝนไม่ค่อยตกนะคะ นี่ หอยกินด้วยนะคะ หอยทาก นี่ค่ะ เก็บไปเลยนะคะ เพราะว่าเราเก็บเอาเนี่ย รากมันก็จะขาดนะคะ เดี๋ยวมันก็จะเกิดขึ้นมาใหม่ปีหน้านะคะ ปีนี้น่าจะเป็น เห็ดปวกนี้น่าจะออกเป็นช่วงสุดท้ายแล้วนะคะ ส่งท้ายปีแล้วนะคะ ก็น่าจะหมดแล้วนะคะ ถ้าไม่ดูดีๆ ไม่เห็นนะคะ ทุกคน ต้องเคลียร์ใบไม้ออกแบบนี้นะคะ นี่ ดูดีๆอาจจะไม่มองไม่เห็นว่ามันไม่ใช่เห็ดปวกนะคะ แต่มันคือเห็ดปวกต้องมองดีๆ เพราะว่าดอกมันเป็นสีน้ำตาลและใบไม้มันปกคลุมแบบนี้นะคะ เกิดเยอะมากทุกคนนี่ ไม่ต้องไปหาถึงป่าถึงเขานะคะ อยู่ข้างบ้านของเราเอง บริเวณโดมของเราเองนะคะ ที่เลี้ยงกบของเราเองนี่นะคะ ข้างโดมของเราเอง อันนี้เรามาเก็บตอนเช้าเลยนะคะ เพิ่งเห็นเหมือนกันค่ะทุกคน ปกติก็ไม่ได้เดินมาตรงนี้นะคะ แค่มาให้อาหารกบแล้วก็ขึ้นไปนะคะ ทุกคนมันเอามีดอันนี้ไม่ได้เลยนะคะนี่ มีดจะหักนะคะทุกคน ดินแข็งมาก ต้องมีเสียมหรือว่าอะไรมางัดขึ้นนะคะ มาขุดมางัดขึ้น อันนี้ก็เอาด้วยมัน
เออ โอ้โห ก็เหลียวบ่เห็นเนาะ ไว้ก็แห้งแล้วแหละ
โอ้ ขาด โอ้ย เนี่ย
ดินแห้งอะ
อันนี้มีหมดหรือยัง
มาดิ
อันนี้เหยียบแล้วนี่ โอ้ย นี่ไง นี่ไง เนี่ย ที่ขึ้นภาพว่ามันเหยียบแล้วบ่เลย
มีแน่นตัว เศร้าแล้วแดดก็ออก สวยมากเลย เรียบร้อยแห้ง นี่ โอ้ ทะลุปุ๊บ โอ้ย โห แต่
แม่นอยู่เด้อ เพื่อมีไส้เดือน
โอ้โห มุดบ่ลงแล้ว นี่ นี่นะ นี่นะ โอเคเด้
ป๊าด มันเหยียบแล้วไม่ออก
โอ้ ทุกดอกนะ งามงาม
ไหน โอ้ มันเยอะมาก
มันจะเกิดมาตามสายนี่แหละ เคยปวกมันไปสายนี่
เห็ดปวกนี่มีเยอะมากนะคะทุกคน ต้องหาดูดีๆ บางดอกก็เล็กมากๆเลยนะคะ ถ้าไม่มองดีๆเนี่ย มันจะไม่เห็นเลยนะคะ บางดอกก็กำลังโผล่ขึ้นมาจากดิน เห็นปลายแหลมนิดเดียว แล้วก็บวกกับใบไม้เป็นสีน้ำตาลทับถมเนี่ยค่ะ ต้องเคลียร์ๆดูนะคะ ต้องค่อยๆหานะคะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ ต้องใช้ที่พรวนดินแบบนี้นะคะ มางัดดินขึ้น นี่ ไม่งั้นไม่เห็นนะคะ เห็ดต้องหาแบบว่าค่อยๆหาไปทีละเล็กทีละน้อยนะคะ
มาขึ้นมาจากปวก
บางทีเราใช้ที่พรวนดินตักลงไปนี่นะคะ เพื่อเอาเห็ดขึ้นมา ข้างล่างก็จะเป็นโพรงนะคะ เป็นโพรงของปลวกแบบนี้นะคะ ทุกคน หอยทากมันฉลาดมากนะคะ เห็ดที่เราเก็บเนี่ยส่วนมากดอกไม่ค่อยสมบูรณ์นะคะ หอยมันกินนะคะ ทุกคน หอยทาก หอยมันกินนะคะ ดอกอะไรดอกที่มันสวยๆนี่โดนหอยกินหมดก็เหลือแค่ลำต้น เหลือแต่
มันจะเห็นบอกตัวมันกินอิ่มมันไปแล้วนี่
แค่ต้นของเห็ดปวกก็เอานะคะ เพราะว่าลำต้นมันแน่นนะคะ หอยมันฉลาดมากนะคะทุกคน ไปเรื่อยๆนะคะ โอ้โห ดีใจเหมือนถูกหวยนะคะ ดอกนี้สมบูรณ์มากๆเลย
โอ้ยหอยกินมาแล้ว
ก็จะเจอดอกที่มันสมบูรณ์เนี่ย ประมาณ 2-3 ดอกนะคะดอกที่มันลอดสายตาหอยทากนะคะนี่
ดีใจเหมือนถูกหวย โอ้ยโอ้ยมันออกหลายอยู่ดิเนี่ย
แบบนี้นะคะกำลังสวยๆเลย อันนี้ลอดสายตาของหอยนะคะ
น้ำหมดเลย
ส่วนมากเนี่ย
โอ้ยมันออกเยอะมาก
จะโดนหอยกินก่อนนะคะ
น้ำหมดเลยเนี่ย
แล้วก็จะเหลือลำต้นนะคะ
หอย เยอะเลยนี่ มันพูขึ้นจากดินบ่ไหวอีกแห้ง คุณเอาบ่ห้อยกินจำตัวคุณนะ
น้ำไปอยู่ใกล้ๆ
โอ้หลายคัก
เจอหอยกินหมดแล้ว พูนะ
บ่ได้บานนะครับนี่บ่ได้บานนี่นี่ มันหันหอยแทะมันเมื่อคืนนี่เห็นยังเต็มดอกอยู่
ดินทางใต้
นี่กำลังโอ้โห
ข้างล่างเป็นโพรงนะคะพูนะโพรงปวกนะ
พงหมดเลย นั่นละดอกได้มันแก่แล้วยัดลงในหันไหลมันถึงตัวปวกมันจะแพร่มันจะปวกจะผ่านไปเชื่อมันนะ ตามที่เราศึกษามาจากผู้รู้นะ
ดูนะคะ ปวกเต็มเลย
นี่นะครับปวกมันไปจังซี่ละเห็ดมันก็ไปจังซี่ละ เสื้อเห็ดไปน้ำปวกซี่ละ
เอาไว้
มันก็เห็ดจังซี่ละ มันมีเท่า โอ้มันค่อยกินหมดเลย เดินระวังระวังด้วย เอ้าไปใส่เบิดแล้วโอ้พี่ ขี่เสื้อฮอทดอกก็มี พูดอ่ะพูดอ่ะมันลายเด้อพูดอ่ะพูดอ่ะพูดอ่ะ พูดอ่ะ มาซ้ำกูมู โอ้เหยียบไปข้างหลัง
นี่ค่ะทุกคนเราไม่คิดว่าเห็ดปวกมันจะออกตรงบริเวณ
นี่ น้องงามขนาด
ที่ป่าไผ่เลี้ยงของเรานะคะ ตรงนี้คือ ออกเยอะมากนะคะไม่คิดว่าเห็ดจะออกตรง
เอ้าคือลามออกมาหอดเลย
เอาปวกของเขาในก่อให้อยู่แล้ว
นี้นะคะ คิดว่ามันน่าจะมาจากปวกนะคะ
ก่อนไม่มีนะ
ตามปวกมันปวกของแท้งไป
ปวกมันไปไหนเห็ดมันก็จะเกิดตรงนั้นนะคะ เพราะว่ามันเอาเชื้อเห็ดไปด้วยนะคะนี่
ออกไป
ดอกจุ่มๆสวยๆเลยนะคะ แต่ก็บริเวณตรงนี้ก็จะมีไก่เขี่ยบ้างนะคะ
ไม่ใช่
เพราะว่าไก่มันมาหาอาหารนะคะ ทุกคน
ผมไม่เห็นยัง
ไม่คิดว่าเห็ดจะออกตรงนี้จริงๆนะคะ
ปวด
ป่าไผ่ของเราเองนะคะ
นี่แล้วขึ้นไปนี่ละ
มันเยอะมาก มองนี่นะติ๊กติ๊กก้อนบ่ออก
อันนั้นคันบุ้ยกระสังครับอีกเจ้าก็สิลายตัวนี้
นี่นะคะ มันเพิ่งมาออกนะคะทุกคนนี่ โอ้ยดูดูดู โอ้ยน่ารัก นี่
หักแล้วนะมันกด
โอ้ยวับวับพอดีแกงแสบนะคะนี่ มันเยอะมากทุกคนดู อยู่ป่าไผ่ นี่นะคะ ป่าไผ่เลี้ยงของเราเองทุกคนดูเห็ดปวกออกไม่ต้องไปหาไก่เลย ไม่ต้องไปหาไกลนะคะ อยู่หลังบ้านของเราก็มีเห็ดกินแล้วทุกคนดู
คนอิสากันเลย
เยอะมาก มีทั้งเห็ดแล้วก็มีหน่อไม้ด้วยนะคะทุกคนนี่
โอ้ มันน่าจะมาสายนี้
เยอะมากๆ ตอนนี้ยังถึงตรงนี้นะคะ ต่อไปมันอาจจะลามไปถึงนู่น คอกหมูเก่าของเราเลยนะคะ เชื้อเห็ด นี่นะคะ มันจะลามไปเรื่อยๆนะคะทุกคน มันเยอะมาก พอแกงแล้วจ้า อันนี้ได้แกงเลยนะคะ ในหม้อน้อยนะคะ เก็บแล้วก็ต้องไปอันนี้ออก ไปขูดขี้ดินออกนะคะ ล้างมันสะอาด เสร็จแล้วค่ะ ตอนนี้เราก็เก็บเห็ดปวกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็นั่งตรงบริเวณริมน้ำนะคะ นี่ที่เราทำขึ้นมาใหม่นะคะ นี่นะคะ บรรยากาศดีมากนะคะ ตอนเช้า แต่ว่าตอนนี้ก็พระอาทิตย์เริ่มส่อง แดดเริ่มส่องแล้วนะคะ มันใกล้จะ 8 โมงครึ่งแล้วนะคะ มาเก็บตั้งแต่เช้านะคะ เดี๋ยวจะให้ดูเห็ดที่เราเก็บมานะคะ นี่ ที่นี่บรรยากาศดีนะคะ ตอนเช้าๆเนี่ยมานั่งรับลมรับอากาศนะคะ ให้อาหารปลาดูปลาเนี่ยมีความสุขมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ เห็ดที่เราเก็บมาอยู่ในคุถังนะคะ นี่ ก็ได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ แต่ดีใจมากนะคะ นี่ไม่ต้องแบบว่าไปหาไกลๆนะคะ มันออกเองตามธรรมชาตินะคะ เห็ดปวกรอบนี้ออกน่าจะเป็นรอบสุดท้ายแล้วนะคะ เราก็ไม่คิดว่าเห็ดปวกจะออกเหมือนกันนะคะ เพราะว่าปกติมาให้อาหารกบมาล้างอ่างกบก็ไม่ได้เดินลงมาดูนะคะ เพราะว่ามันไม่น่าจะออกนะคะ แต่อันนี้แฟนเขาเจอที่ป่าไผ่นะคะ เจอคนละที่กับเรานะคะ เขาเจอป่าไผ่ เราเจอตรงป่าที่มีไม้ประดู่ไม้มะค่านะคะ คนละฝั่งกันนะคะ นี่นะคะ ไม่คิดว่าจะออกแต่เยอะมาก อันนี้ได้ประมาณหนึ่งหม้อแกงเล็กนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาล้างออกนะคะ นี่ มาขูดขี้ดินออกนะคะ มาขูดดินแล้วก็ล้างทำความสะอาดนะคะ ถ้าล้างไม่สะอาดเวลาเอาไปแกงเนี่ย มันจะมีขี้ดินเวลากินนี่ มันจะมีขี้ดินในหม้อ มันจะหัดนะคะ ทุกคนนี่ ก็จะมาขูดแล้วก็ล้างนะคะ บริเวณริมน้ำของเรานะคะ บรรยากาศดีนะคะ นี่กำลังน่ารักเลยนะคะ ทุกคน น่ารักกำลังนะคะ นี่น่ารักตะมุตะมินะคะ แกงเป็นตาแซ่บนะคะ พี่น้องนี่ ค่ะ สำหรับคลิปวันนี้ก็พาทุกคนมาเก็บเห็ดปวกตอนเช้ากันนะคะ ก็ได้ประมาณนี้นะคะ ได้ประมาณหนึ่งหม้อแกง ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องท้าวอาทหัวหญ้าเกษตรด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ช่องของพวกเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมและติดตามช่องท้าวอาทหัวหญ้าเกษตรนะคะ สวัสดีค่ะ